พยาบาลสาวเริ่มสงสัยว่าคนไข้ที่แผนกฉุกเฉินที่เธอดูแลเสียชีวิตด้วยอาการหัวใจหยุดเต้นผิดปกติหลายราย นั่นก็อาจจะเป็นเพราะฝีมือของพยาบาลหนุ่มเพื่อนร่วมงานคนใหม่ที่ดูเหมือนว่าเขาเป็นคนสุภาพเรียบร้อยและอ่อนโยน แต่หารู้ไม่ว่าเขานั้นคือปีศาจในร่างมนุษย์ที่จะทำหน้าที่พรากชีวิตของผู้คนอย่างไร้ความปราณี เรื่องราวของ The Good Nurse จะเป็นอย่างไร เชิญติดตามรับชมรับฟังจากสปอยและรีวิวนี้ได้เลยครับหนังเล่าเรื่องราวของเอมมี่พยาบาลสาวแม่เลี้ยงเดี่ยวที่มีลูกอยู่สองคน เธอทำงานเป็นพยาบาลกะดึกแผนกฉุกเฉินที่โรงพยาบาลพาร์คฟิลด์เมโมเรียล เธอดูแลคนไข้หลายราย คนไข้ปัจจุบันเธอชื่อว่าเคลลี่แอนเดอร์สัน หญิงชราที่แพ้ยาปฏิชีวนะอะม็อกซิซิลิน จนทำให้เกิดอาการแพ้อย่างรุนแรง ผิวหนังลอก และแอนนามาร์ติเนส คุณแม่มือใหม่ลูกอ่อนที่ป่วยด้วยอาการบางอย่างเอมมี่เป็นพยาบาลที่ดี ดูแลเอาใจใส่คนไข้เป็นอย่างดี แต่ในขณะเดียวกัน เธอก็มีความผิดปกติที่เกี่ยวกับหลอดเลือดหัวใจ ซึ่งเธอเก็บงำเอาไว้ไม่บอกใคร เพราะถ้าหากมีการตรวจพบ เธอจะต้องถูกให้ออกจากโรงพยาบาล เธอจะต้องทนให้พ้นการทำงานผ่านโปร ในระยะเวลาอีกสี่เดือนข้างหน้า ซึ่งจะสามารถใช้สิทธิประกันในการรักษาพยาบาลได้ วันหนึ่งทางโรงพยาบาลก็ได้รับบุรุษพยาบาลเข้ามาทำงานกะดึกในแผนกฉุกเฉิน ชื่อว่าชาคัลเลนเป็นพยาบาลที่มีประสบการณ์มาไม่ต่ำกว่า สิบหก ปี ดูภายนอกนั้นเป็นคนเรียบร้อยสุภาพอ่อนโยน ขี้เกรงใจ และผ่านการทำงานในโรงพยาบาลมาแล้วถึง เก้า แห่ง เอมมี่สอนงานให้กับคัลเลนตั้งแต่ดูแลคนไข้ งานเอกสาร ไปจนถึงการเบิกจ่ายยาให้กับคนไข้ ซึ่งคัลเลนก็เรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว เอมมี่และคัลเลนสนิทสนมกันอย่างรวดเร็ว เป็นคู่หูที่รักกันดีในโรงพยาบาล สิ่งที่เธอสัมผัสได้จากเขาก็คือ เขาเป็นคนที่มีน้ำใจรักเพื่อนมากๆ และดูเหมือนว่าจะเป็นมิตรกับทุกคน แม้แต่ที่บ้านของเอมมี่ คัลเลนก็ยังสนิทสนมกับลูกสาวของเธอทั้งสองคนด้วย เข้ามาที่บ้านของเธอบ่อยครั้ง ทำอาหารกินร่วมกัน หรือแม้กระทั่งเป็นคู่ซ้อมละครให้กับลูกสาวของเธอ แต่แล้ววันหนึ่งก็เกิดเหตุที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้นในโรงพยาบาลเคลลี่แอนเดอร์สัน หญิงชราที่มารักษาตัวด้วยอาการแพ้ยาปฏิชีวนะ เกิดอาการหัวใจหยุดเต้น และก็เสียชีวิตไป ซึ่งตอนแรกนั้นดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรผิดปกติ แต่ทางแพทยสภาก็เข้ามาตรวจสอบ และโรงพยาบาลก็ตรวจสอบภายในเป็นระยะเวลาประมาณ เจ็ด สัปดาห์ ซึ่งกว่าจะตรวจสอบเสร็จ ศพของเคลลี่แอนเดอร์สันนั้นก็ถูกนำไปเผาเสียแล้ว และเมื่อเวลาผ่านไปเจ็ดสัปดาห์ทางกรมตำรวจก็ถูกเชิญเข้ามาสืบสวนคดีนี้นำโดยบอนวิดและบราวน์ซึ่งทางโรงพยาบาลเองก็มีปฏิกิริยาไม่อยากให้ตำรวจเข้ามาตรวจสอบสักเท่าไหร่นักแม้กระทั่งตำรวจขอเอกสารจากทางโรงพยาบาลโรงพยาบาลก็ให้ไปแบบไม่ครบหรือแม้ว่าจะมีการสอบปากคำเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลทางโรงพยาบาลก็ต้องให้ทนายของโรงพยาบาลนั้นนั่งประกบอยู่ด้วยทางโรงพยาบาลได้แจ้งกับพนักงานของตนเองว่าหากมีการพูดคุยกับฝ่ายสืบสวนโดยที่ไม่ผ่านทนายทุกคนจะต้องถูกไล่ออกแต่ในช่วงที่ตำรวจสัมภาษณ์เอมมี่ก็เป็นช่วงที่เจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลที่ดูแลเกี่ยวกับเรื่องนี้นั้นออกไปข้างนอกแล้วตำรวจก็เลยสอบถามจากเธอเกี่ยวกับข้อมูลที่ทางโรงพยาบาลส่งมาให้แบบไม่ครบราวกับว่าต้องการปิดบังเพื่อไม่ให้โรงพยาบาลนั้นเสื่อมเสียไปด้วยเธอดูเอกสารนั้นแล้วก็พบสิ่งผิดปกติโดยเฉพาะการรับอินซูลินในร่างกายที่มากเกินไปซึ่งทางตำรวจเองก็ถามกับเธอว่าการได้รับอินซูลินในลักษณะเช่นนี้สามารถทำให้ถึงแก่ความตายได้หรือไม่เธอก็ตอบว่าได้ จากนั้นทางตำรวจก็ทำการสืบสวนสอบสวนเรื่องราวอยู่บนข้อมูลที่มีอยู่อย่างน้อยนิดและก็เพ่งเล็งไปที่ชาร์ลส คัลเลนพยาบาลกะดึกที่เข้ามาทำงานใหม่แล้วก็ตรวจสอบไปที่โรงพยาบาลเก่าที่เขาเคยทำงานมาหลายแห่งแต่ทุกแห่งนั้นก็ปฏิเสธการให้ความร่วมมืออย่างไรก็ตามมีโรงพยาบาลหนึ่งที่ให้ข้อมูลกับทางตำรวจว่าพบเอกสารของคัลเลนซึ่งที่หน้าซองเอกสารมีชื่อยาดิจ็อกซินเขียนติดเอาไว้ด้วยตำรวจได้พยายามจะขอข้อมูลจากโรงพยาบาลและโรงพยาบาลก็ได้ให้ข้อมูลมาเพียงแค่เอกสารเพียงไม่กี่แผ่นเท่านั้นและน่าสำคัญที่สุดนั้นมันก็หายไปตำรวจจึงเข้าไปทำการสืบหาและขอข้อมูลจากโรงพยาบาลเขาได้พบกับเจ้าหน้าที่สาวที่ดูแลผลประโยชน์ของโรงพยาบาลเองเจ้าหน้าที่สาวก็ไม่ยอมให้ความร่วมมือตำรวจพูดตะคอกใส่เธอเสียงดังเตือนให้เธอรับรู้ว่าตัวเองนั้นกำลังทำอะไรอยู่นั่นก็ทำให้ทางตำรวจทั้งสองนายถูกตัดสิทธิ์ในการเข้าโรงพยาบาลและถูกตัดสิทธิ์ออกจากการทำคดีนี้ตำรวจจึงพยายามเกลี้ยกล่อมให้เอมมี่ช่วยแต่เธอก็ไม่อยากจะช่วยสักเท่าไหร่นักก็เพราะว่านี่อาจจะทำให้เธอนั้นตกงานได้ แต่แล้ววันหนึ่งแอนนามาร์ติเนสแม่ลูกอ่อนคนไข้รายหนึ่งที่เอมมี่ดูแลก็เสียชีวิตที่โรงพยาบาลด้วยอาการหัวใจหยุดเต้นแอมมี่เริ่มไม่ไว้ใจในคัลเลนแล้วและในขณะที่ตำรวจไปร้องขอให้สามีของแอนนามาร์ติเนสทำการขุดศพของเธอขึ้นมาเพื่อชันสูตรศพและก็พบว่าร่างกายของเธอนั้นมีสารอินซูลินและไดจอกซินอยู่ในร่างกายจริงๆดังนั้นแอนนาจึงทำการช่วยตำรวจไปค้นดูคอมพิวเตอร์เพื่อหาหลักฐานการจ่ายยาของคัลเลนและนำมาให้กับตำรวจซึ่งมีการจ่ายยาเป็นจำนวนมากแต่เนื่องจากระบบการจ่ายยานั้นเป็นการกรอกข้อมูลเข้าระบบคอมพิวเตอร์และเมื่อตู้ยานั้นเปิดออกก็สามารถหยิบยาไปใช้ได้แต่ข้อมูลในคอมพิวเตอร์นั้นได้ระบุเอาไว้ว่ามีการสั่งจ่ายยาจริงแต่เมื่อตู้ยาเปิดออกนั้นก็มีการกดยกเลิกทันทีดังนั้นเอกสารที่ได้มาจึงเป็นการบ่งบอกว่าแม้จะมีการสั่งยาจริงๆแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะเอายาออกมาใช้เพราะมันถูกยกเลิกไปดังนั้นเอกสารนี้จึงนำมาใช้เป็นหลักฐานในชั้นศาลแทบไม่ได้ ด้วยความที่ร้อนใจและไม่ไว้ใจเอมมี่จึงได้ติดต่อกับเพื่อนสาวของเธอที่เคยทำงานร่วมกันในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งซึ่งคัลเลนนั้นก็เคยทำงานที่โรงพยาบาลแห่งนั้นเหมือนกันเพื่อนสาวของเธอนั้นเล่าให้ฟังว่าในระหว่างที่คัลเลนทำงานอยู่ในโรงพยาบาลแห่งนี้พบว่ามีคนไข้เสียชีวิตจากอาการหัวใจหยุดเต้นไปประมาณ หนึ่งถึงสาม คนต่อคืนและหลังจากที่เขาออกจากโรงพยาบาลแล้วก็มีคนไข้อาการหัวใจหยุดเต้นเพียงแค่ประมาณหนึ่งเดือนต่อหนึ่งคนเท่านั้นและเมื่อมีการตรวจสอบการเก็บของห้องยาโดยเฉพาะถุงน้ำเกลือนั้นก็จะมีการเจาะรูเล็กๆโดยใช้เข็มเจาะเข้าไปและฉีดสารอินซูลินเข้าไปในปริมาณที่น้อยมากจนไม่สามารถสังเกตได้ เอมมี่ก็รีบกลับมาที่โรงพยาบาลของตัวเองและก็เข้าไปที่ห้องเก็บยาตรวจถุงน้ำเกลือทุกถุงและก็พบว่าหลายถุงนั้นมีการเจาะด้วยเข็มฉีดยาเหมือนกับที่โรงพยาบาลของเพื่อนเธอและเมื่อเอมมี่ออกมาจากห้องเก็บยาเธอก็ทรุดตัวลงกับพื้นจนเพื่อนพยาบาลอีกคนนั้นต้องนำเธอไปรักษาและนี่เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เธอนั้นต้องลาพัก ระหว่างนั้นเองทางโรงพยาบาลก็เริ่มจำเป็นจะต้องไล่ชาร์ล คัลเลนออกจากงานเนื่องจากไม่สามารถหาหลักฐานได้ชัดเจนและไม่อยากมีส่วนพัวพันในการทำให้คนไข้นั้นเสียชีวิตจึงหาทางไล่เขาออกในข้อหากรอกวันที่ในการมาสมัครงานไม่ตรงซึ่งคัลเลนเองนั้นก็ยินดีออกจากงาน ทางตำรวจบอนวิดและบราวน์ต้องการจะจับกุมชาร์ล คัลเลนให้ได้เพราะไม่ต้องการให้เขานั้นไปทำร้ายใครได้อีกจึงวางแผนกับเอมมี่ชวนให้คัลเลนนั้นมากินอาหารเที่ยงกับเธอเธอจะต้องหาทางหรือวิธีพูดยังไงก็ได้ให้เขานั้นรับสารภาพออกมาให้ได้ แต่มื้อเที่ยงของวันนั้นคัลเลนก็ไม่ยอมพูดอะไรไม่ยอมพูดเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลออกมาให้เธอฟังเลย อย่างไรก็ตามเมื่อตำรวจมีข้อมูลเพียงพอในระดับหนึ่งจึงทำการจับชาร์ล คัลเลนแล้วนำมาตรวจสอบที่สถานีตำรวจซึ่งพวกเขามีเวลาเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นที่จะกักตัวชายคนนี้เอาไว้ได้ การสัมภาษณ์คัลเลนไม่ได้มีอะไรคืบหน้าขึ้นมาเลยแต่เขาเองนั้นก็มีอาการกระวนกระวายใจและก็พูดแต่เพียงว่าเขาไม่สามารถบอกได้ ตำรวจจึงจำเป็นจะต้องไปเชิญเอมมี่มาเพราะว่าทั้งสองคนนั้นมีความสนิทสนมกันดีมากเอมมี่ก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งเอมมี่จึงใช้ความไว้ใจและความสนิทสนมนั้นสอบถามข้อมูลจากคัลเลน คัลเลนได้ถามเอมมี่ว่าอยากรู้อะไรและเอมมี่ก็บอกว่าอยากรู้ความจริง เอมมี่จึงให้คัลเลนบอกชื่อเหยื่อของเขาเขาก็บอกว่าจำได้ไม่หมดเธอให้เขาบอกชื่อเฉพาะคนที่เขาจำได้ จากนั้นคัลเลนก็เริ่มไล่รายชื่อเหยื่อของเขาออกมา เอมมี่ถามคัลเลนว่าเขาทำไปทำไมคัลเลนก็บอกว่าเขาแค่ทำมันเมื่อเอมมี่ถามว่าทำไมอีกครั้งเขาก็ตอบว่าเพราะพวกเขาไม่ยอมหยุดฉันและนั่นคือการสารภาพทำให้ชาร์ล คัลเลนถูกจับในปี สองพันสาม เพื่อเป็นการเลี่ยงโทษประหารชาร์ล คัลเลนได้รับสารภาพกับทางตำรวจว่าเขาได้ก่อเหตุฆาตกรรมเช่นนี้ไป ยี่สิบเก้า รายในช่วงระยะเวลาในการทำงานเป็นพยาบาล สิบหก ปีแต่ทางตำรวจเชื่อว่าเขาน่าจะก่อเหตุคดีฆาตกรรมไปไม่น้อยกว่า สี่ร้อย รายเขาเองก็ไม่เคยบอกเหตุผลในการลงมือทำเลยสักครั้ง ปัจจุบันเขาถูกตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิต สิบแปด รอบ และไม่มีสิทธิ์รับทัณฑ์บนจนถึงปีคริสต์ศักราช สองพันสี่ร้อยสาม และทุกโรงพยาบาลที่เขาทำงานนั้นก็ไม่เคยมีการดำเนินคดีเกี่ยวกับข้อหาฆาตกรรมนี้เลย ส่วนเอมมี่ก็ได้รับการรักษาผ่าตัดหัวใจอยู่กับลูกของเธอและหลานของเธอที่ฟลอริดา และยังทำหน้าที่เป็นพยาบาลที่ดีมาจนถึงทุกวันนี้ The Good Nurse เป็นภาพยนตร์แนวดราม่าอาชญากรรมเข้าฉายใน Netflix ปี สองพันยี่สิบสอง โดยได้สร้างมาจากเรื่องจริงที่ถูกเขียนในหนังสือ The Good Nurse ของชาลเกรเบอร์ เล่าเรื่องราวของชาร์ล คัลเลน บุรุษพยาบาลที่เป็นฆาตกรต่อเนื่องฆ่าผู้ป่วยในโรงพยาบาลที่เชื่อกันว่าน่าจะมีเหยื่อถึง สี่ร้อย คน เขาถูกจับกุมในปี สองพันสาม ชาร์ล คัลเลนคือพยาบาลที่ก่อคดีฆาตกรรมต่อเนื่องหลายราย โดยใช้ช่องทางหนึ่งที่เขาสามารถเข้าถึงตัวยาได้อย่างง่ายดาย และรู้ดีว่าระบบของโรงพยาบาลทั้งหลายนั้นมีความหละหลวม และเมื่อมีความผิดพลาด ทางโรงพยาบาลก็จะต้องปกป้องโรงพยาบาลของตัวเอง จุดนี้จะทำให้เขาสามารถก่อเหตุคดีฆาตกรรมขึ้นบ่อยครั้ง ดังนั้นทางช่อง Super Review Channel จึงขอเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการก่อเหตุฆาตกรรมของเขาโดยสังเขปดังนี้นะครับ การฆาตกรรมครั้งแรกที่คัลเลนสารภาพเกิดขึ้นที่เซนต์บานาบัสวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด เขาให้ยาทางหลอดเลือดดำเกินขนาดแก่ผู้ป่วย จากนั้นคัลเลนก็ยอมรับว่าเคยฆ่าผู้ป่วยอีกหลายรายที่โรงพยาบาลเซนต์บานาบัส รวมทั้งผู้ป่วยโรคเอดส์ด้วย ส่วนใหญ่แล้วทุกคนนั้นเสียชีวิตหลังจากที่เขาให้อินซูลินเกินขนาดครับคัลเลนถูกให้ออกจากโรงพยาบาลเซนต์มาดาบัสในเดือนมกราคม หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด เมื่อเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลได้ตรวจสอบถุงน้ำเกลือที่มีการปนเปื้อน และจากการสอบสวนในภายหลังระบุว่าคัลเลนน่าจะมีส่วนในการกระทำมากที่สุด ส่งผลให้ผู้ป่วยนั้นเสียชีวิตที่โรงพยาบาลหลายสิบราย หนึ่งเดือนหลังออกจากเซนต์เบอร์นาบัส คัลเลนก็ได้ทำงานที่โรงพยาบาลวอร์เรนในฟิลิปเบิร์ก ซึ่งเขาเองสังหารหญิงชราด้วยกันสามคน ด้วยการใช้ยาดิจ็อกซินเกินขนาด เหยื่อรายหนึ่งของเขากล่าวว่าคัลเลนนั้นเป็นพยาบาลชายแอบแฝง เขาได้ฉีดยาเธอขณะที่เธอหลับ อย่างไรก็ตามโรงพยาบาลปฏิเสธความรับผิดชอบเรื่องการเสียชีวิตของผู้ป่วยทั้งหมด ต่อมาคัลเลนก็ได้ย้ายเข้าไปอยู่ในอพาร์ตเมนต์ซึ่งอยู่ในชั้นใต้ดินในฟิลิปเบิร์ก หลังจากการหย่าร้างจากภรรยา เวลาต่อมาอ้างว่าเขาต้องการเลิกเป็นพยาบาล ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ต้องจ่ายค่าเลี้ยงดูบุตรตามที่ศาลสั่งบังคับ หลังจากนั้นเขาก็พยายามที่จะเข้าหาตัวของอดีตภรรยา สะกดรอยตาม ซึ่งอดีตภรรยาก็ได้แจ้งความกับตำรวจ คัลเลนจึงถูกควบคุมความประพฤติหนึ่งปีวันรุ่งขึ้นหลังจากการถูกจับกุม เขาก็พยายามปลิดชีพตัวเอง คัลเลนหยุดทำงานไปสองเดือน เขารับการรักษาอาการซึมเศร้าในสถานพยาบาลจิตเวชสองแห่ง อย่างไรก็ตาม เขาก็พยายามจบชีวิตตัวเองอีกสองครั้ง และก็เป็นสองครั้งที่ไม่ประสบความสำเร็จ ในเดือนกันยายนที่โรงพยาบาลวอร์เรนได้มีรายงานว่าคัลเลนได้เข้าไปที่ห้องของผู้ป่วยมะเร็งอายุ เก้าสิบเอ็ด ปี และฉีดยาให้กับเธอ เธอเสียชีวิตในวันรุ่งขึ้น ลูกชายของเธอประท้วงว่าการตายของแม่นั้นไม่เป็นไปตามธรรมชาติ และทางโรงพยาบาลก็ได้กระทำการทดสอบกับคัลเลนด้วยเครื่องจับเท็จ แต่เขาก็สามารถผ่านการทดสอบไปได้ คัลเลนจึงได้ทำงานที่โรงพยาบาลวอร์เรนจนกระทั่งฤดูใบไม้ผลิถัดมา ต่อมาคัลเลนจึงเริ่มเข้าทำงานในหอผู้ป่วยในของศูนย์การแพทย์ฮันเตอร์ดอนในเฟลมิงตันเป็นเวลา สาม ปี เขาอ้างว่าเขาไม่ได้ทำร้ายใครในช่วง สอง ปีแรกที่ทำงานที่ฮันเตอร์ดอนเลย อย่างไรก็ตามนะครับ บันทึกของโรงพยาบาลในช่วงเวลานั้นถูกทำลายในขณะที่เขาถูกจับกุม คัลเลนยอมรับว่าตนเองนั้นได้กระทำการฆาตกรรมผู้ป่วย ห้า ราย ระหว่างเดือนมกราคมจนถึงเดือนกันยายน โดยการให้ยาดิจ็อกซินเกินขนาดจากนั้นเขาก็หางานทำที่โรงพยาบาลมอริสทาวน์ แต่ก็ไม่นานก็ถูกไล่ออก เนื่องจากมีผลงานที่ไม่ดีนัก ในระหว่างนั้นเขาก็ได้รับการเข้ารักษาตัวด้วยอาการทางจิตต่อไป คัลเลนได้รับการว่าจ้างจาก Liberty Nursing and Rehabilitation Center ในเมืองอัลเลนทาวน์ รัฐเพนซิลเวเนีย เป็นเจ้าหน้าที่แผนกผู้ป่วยนอก ที่นี่เขาถูกกล่าวหาว่าให้ยาแก่ผู้ป่วยตามเวลาที่ไม่ได้กำหนดเอาไว้ เขาถูกไล่ออกหลังจากถูกมองว่าเข้าไปในห้องของผู้ป่วยพร้อมกับเข็มฉีดยาในมือ และน่าจะมีส่วนทำให้ผู้ป่วยในโรงพยาบาลนั้นเสียชีวิตหลายราย จากนั้นคัลเลนก็ได้เข้าทำงานที่โรงพยาบาลอีสตันตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ถึงเดือนมีนาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า เมื่อวันที่ สามสิบ ธันวาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เขาก็ได้สังหารผู้ป่วยคนอื่นอีกหลายราย เจ้าหน้าที่ชันสูตรศพพบว่ามีดิจ็อกซินในปริมาณที่มากในกระแสเลือดของผู้ป่วย แต่มีการตรวจสอบทางภายในของโรงพยาบาลอีสตันนั้นยังไม่สามารถสรุปได้ หลักฐานนั้นไม่ได้ชี้ชัดว่าคัลเลนนั้นเป็นฆาตกร ในเดือนมีนาคม หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คัลเลนก็ได้ทำงานที่โรงพยาบาลไฮวัลเล่แห่งเอเลนทาวน์ ซีดาเครส เขาได้สังหารผู้ป่วยไปหนึ่งราย และพยายามจะสังหารอีกหนึ่งราย แต่หนึ่งเดือนต่อมาเขาก็สมัครใจลาออก และเขาก็ได้งานใหม่ทันทีที่หน่วยดูแลหัวใจที่โรงพยาบาลเซนต์ลุกในเบธเลแฮม เขาทำงานที่นี่เป็นระยะเวลา สาม ปี และที่นี่คัลเลนก็ได้สังหารผู้ป่วยอย่างน้อย ห้า ราย และพยายามฆ่าอีก สอง ราย เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มกราคม เขาก็พยายามจบชีวิตตัวเองอีกครั้ง โดยจุดเตาถ่านในอ่างอาบน้ำที่บ้านของเขาเอง หวังว่าจะได้รับพิษจากคาร์บอนมอนอกไซด์ แต่เพื่อนบ้านของเขาก็โทรหาแผนกดับเพลิง และตำรวจก็มาช่วยชีวิตของเขาเอาไว้ทัน ไม่มีใครสงสัยเลยว่าคัลเลนกำลังฆ่าคนที่โรงพยาบาลเซนต์ลุกซึ่งเป็นโรงพยาบาลใหม่ที่เขาเข้าทำงานจนกระทั่งเพื่อนร่วมงานนั้นพบขวดยาในถังขยะและเป็นฝีมือของคัลเลนที่น่าจะขโมยมาจากคลังยาซึ่งการโจรกรรมยานั้นถือว่าเป็นเรื่องผิดวินัยขั้นรุนแรงคัลเลนได้รับข้อเสนอจากเซนต์ลุกให้ลาออกแทนการถูกไล่ออก ในเดือนกันยายนปี สองพันสอง คัลเลนก็ได้เริ่มทำงานในที่ใหม่ในหน่วยดูแลผู้ป่วยวิกฤตของศูนย์การแพทย์ซัมเมอร์เซตรัฐนิวเจอร์ซีย์เขาเริ่มออกเดทกับหญิงในท้องถิ่นในช่วงเวลานั้นแต่ภาวะซึมเศร้าของเขานั้นแย่ลงที่นี่คัลเลนฆ่าผู้ป่วยอย่างน้อย สิบสาม รายและพยายามฆ่าอีกอย่างน้อย หนึ่ง รายโดยใช้ดิจ็อกซินอินซูลินและอะดรีนาลีนทางโรงพยาบาลซัมเมอร์เซตก็เริ่มสังเกตเห็นการกระทำของคัลแลนเช่นการที่เขาเข้าไปในห้องของผู้ป่วยที่ไม่ใช่ผู้ป่วยในการดูแลของเขาเองการเข้าดูบันทึกของผู้ป่วยในระบบคอมพิวเตอร์โดยที่ไม่ได้รับมอบหมายการเข้าระบบตู้จ่ายยาของโรงพยาบาลซึ่งทั้งหมดนั้นแสดงให้เห็นว่าเขากำลังจ่ายยาผู้ป่วยที่ไม่ได้รับการสั่งจ่ายจากแพทย์และทุกครั้งที่สั่งจ่ายนั้นจะมีการยกเลิกทันที ในเดือนกรกฎาคมปี สองพันสาม ผู้อำนวยการบริหารของระบบสารสนเทศและพิษวิทยาแห่งนิวเจอร์ซีย์ได้เตือนเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลซัมเมอร์เซตว่ามีการใช้ยาเกินขนาดที่น่าสงสัยอย่างน้อย สี่ ครั้งบ่งชี้ว่าพนักงานของโรงพยาบาลอาจใช้ฆ่าผู้ป่วยซึ่งในเดือนตุลาคมคัลเลนนั้นได้ฆ่าผู้ป่วยอีกอย่างน้อย ห้า รายและพยายามฆ่าอย่างน้อยอีกหนึ่งรายแต่รายที่สำคัญที่สุดก็คือผู้ป่วยคนหนึ่งในซัมเมอร์เซตเสียชีวิตด้วยน้ำตาลในเลือดนั้นต่ำโรงพยาบาลได้แจ้งเตือนไปยังตำรวจรัฐนิวเจอร์ซีย์ว่าคนไข้นั้นเป็นเหยื่อของคัลแลนครั้งนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจแดนเบลวินและทิมบราวน์ได้เข้ามาจัดการกับการเสียชีวิตที่ผิดปกตินี้จนสืบกลับไปในต้นเดือนสิงหาคมว่าได้มีการสืบสวนประวัติการจ้างงานของคัลแลนและก็พบว่าเขาน่าจะมีอดีตที่เกี่ยวข้องกับการมีส่วนร่วมในการเสียชีวิตของผู้ป่วยในโรงพยาบาลที่เขาถูกไล่ออกก่อนหน้านี้ เอมมี่ ลอเรน พยาบาลสาวในโรงพยาบาลก็ได้แจ้งเตือนตำรวจหลังจากที่เธอนั้นพบข้อสงสัยในบันทึกของคัลแลนเกี่ยวกับการเข้าถึงตัวยาซึ่งมันสามารถเชื่อมโยงคัลแลนกับการเสียชีวิตของผู้ป่วยหลายรายตำรวจจึงคอยติดตามคัลแลนเป็นระยะเวลาหลายสัปดาห์ตำรวจได้ทำการขอร้องให้เอมมี่นั้นไปเยี่ยมคัลแลนหลังเลิกงานและก็พูดคุยกับเขาก็เพื่อหาหลักฐานและคำบ่งชี้ว่าเขานั้นได้ก่อเหตุฆาตกรรมจนเมื่อตำรวจนั้นมีหลักฐานเพียงพอจึงทำการจับกุมคัลแลนถูกจับที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคมปี สองพันสาม ถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมหนึ่งคดีและข้อหาพยายามฆ่าอีกหลายคดีเมื่อวันที่ สิบสี่ ธันวาคมในปีเดียวกันคัลแลนยอมรับกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแดนบาวินและทิมบราวน์ว่าเขาได้สังหารฟลอเรียนกอลและพยายามฆ่าจินกุงฮันคนไข้ที่ซัมเมอร์เซตนอกจากนี้คัลแลนยังสารภาพกับเจ้าหน้าที่ว่าเขาได้สังหารผู้ป่วยไปแล้วถึง สี่สิบ รายตลอดอาชีพการทำงาน สิบหก ปีของเขา และในเดือนเมษายนปี สองพันสี่ คัลเลนก็สารภาพเพิ่มเติมต่อหน้าผู้พิพากษาพอล ดับเบิลยู อาร์มสตรองในศาลนิวเจอร์ซีย์ว่าสังหารผู้ป่วย สิบสาม ราย และพยายามสังหารผู้ป่วยอีกรายด้วยการฉีดยาพิษในกระแสเลือดในขณะที่ทำงานที่ซัมเมอร์เซต คัลเลนได้สัญญาว่าจะร่วมมือกับทางการเรื่องคดี หากพวกเขานั้นไม่ลงโทษประหาร เขาจะสารภาพทั้งหมด คัลเลนสารภาพเพิ่มเติมในคดีฆาตกรรมผู้ป่วยอีก สาม รายในรัฐนิวเจอร์ซีย์ในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันหก คัลเลนได้สารภาพในศาลอัลเลนทาวว่าฆ่าผู้ป่วย หก ราย และพยายามฆ่าผู้อื่นอีก สาม ราย แต่ในระหว่างการพิจารณาคดี อัลเลนมักมีอาการเยาะเย้ยผู้พิพากษาด้วยการร้องเพลงซ้ำๆว่าท่านต้องลงจากตำแหน่ง ปัจจุบันเขาถูกตัดสินให้จำคุกตลอดชีวิต สิบแปด รอบ และไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับทัณฑ์บนจนถึงปี สองพันสี่สิบสาม และนั่นก็คือเรื่องราวชีวิตและการก่อเหตุฆาตกรรมของชาร์ล คัลเลน บุรุษพยาบาลที่ขึ้นชื่อว่าเป็นฆาตกรต่อเนื่องที่ฆ่าชีวิตคนมากที่สุดในประวัติศาสตร์ หากเราดู The Good Nurse ที่เรานั้นไม่ต้องรู้ภูมิหลังอะไรมาก่อนเลยนะครับ เราก็จะรู้สึกว่าเหมือนเรานั้นดูหนังดราม่าในรูปแบบสัมมาอาชีวะ เราเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่มีอาชีพเป็นพยาบาลที่ต้องทำงานหนักในขณะที่เจ้าหน้าที่ขาดแคลน และต้องแบกรับความรับผิดชอบระหว่างงานกับการเลี้ยงดูลูกเอาไว้ด้วย แถมยังต้องต่อสู้กับโรคร้ายที่เข้ามารุมเร้าตัวเธอแต่ในเมื่อวันที่ทุกอย่างนั้นกำลังจะแย่ลงก็มีพยาบาลชายคนหนึ่งที่ถูกรับเข้ามาช่วยเธอทำงาน ช่วยเธอเกี่ยวกับโรคหัวใจของเธอรวมไปถึงช่วยดูแลลูกของเธอด้วย บรรยากาศของหนังโดยรวมนะฮะมันจึงเป็นเหมือนหนังที่แสดงความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนกับเพื่อน เพื่อนที่จะคอยช่วยเพื่อนทุกๆอย่างเมื่อมีปัญหามันมีความเป็นหนังชีวิตมากๆเลยครับ ตลอดในช่วงครึ่งแรกเราก็ไม่ได้เห็นสัญญาณอะไรเลยว่านี่คือเรื่องราวและเรื่องเล่าเกี่ยวกับฆาตกรต่อเนื่องในโรงพยาบาลเลยนะครับและเมื่อเรื่องราวผ่านไปครึ่งเรื่องแล้วนะฮะเมื่อเริ่มมีผู้ป่วยที่ตายนั่นแหละนะครับหนังก็เริ่มเปลี่ยนอารมณ์จากชีวิตกลายมาเป็นหนังสืบสวนสอบสวนพยายามหาหลักฐานที่นำไปสู่การจับกุมพยาบาลฆาตกรต่อเนื่องนั่นเองครับซึ่งแน่นอนว่าทั้งหมดทั้งมวลนั้นอารมณ์ของหนังก็จะต่างไปกับหนังอาชญากรรมโดยทั่วไปนะฮะไม่ได้มีอะไรที่มีความระทึกขวัญตื่นเต้นอะไรเลยนะครับทุกอย่างเล่าเรื่องออกมาได้อย่างราบเรียบแต่ความราบเรียบนั้นมันก็คือสิ่งที่เต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึกอย่างแท้จริงฮะแม้กระทั่งหลังจากการจับกุมไปแล้วมันก็ยังแสดงถึงความเป็นมิตรภาพความห่วงหาอาทรซึ่งกันและกันมากกว่านะครับ อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจที่หนังเรื่องนี้เล่าเอาไว้ก็คือความเห็นแก่ตัวของโรงพยาบาลที่จะพยายามปัดความรับผิดชอบในการมีส่วนร่วมกับเหตุฆาตกรรมทั้งหมดนะครับเราจะได้เห็นว่าทุกโรงพยาบาลนั้นล้วนแต่ปฏิเสธและพยายามที่จะไม่พูดถึงเรื่องของคัลเลนเลยนะฮะดังนั้นจึงเป็นเรื่องยากที่ทางตำรวจจะทำการสืบสวนสอบสวนเพื่อทำการจับกลุ่มครับและเรียกได้ว่าโรงพยาบาลนั้นเห็นประโยชน์ของตัวเองมากกว่าประโยชน์ของผู้ป่วยด้วยซ้ำนะครับ และแม้ว่าจะมีประวัติความไม่มั่นคงทางด้านจิตใจและจำนวนผู้เสียชีวิตระหว่างการทำงานที่โรงพยาบาลต่างๆจำนวนมากแต่คัลเลนก็ยังสามารถหางานทำใหม่ได้สบายๆนะครับเพราะทุกโรงพยาบาลนั้นขาดแคลนพยาบาลทั่วประเทศดังนั้นทุกโรงพยาบาลจึงจำเป็นจะต้องเร่งหาคนเข้ามาทำงานโดยที่แทบไม่มีการสืบประวัติย้อนกลับไปเลยนะครับเพียงแค่มีความรู้ความสามารถหรือมีหนังสือแนะนำตัวก็สามารถทำงานได้แล้วครับนอกจากนี้นะฮะในสมัยนั้นก็ยังไม่มีกลไกการรายงานเพื่อระบุลงไปว่าแต่ละคนนั้นมีปัญหาด้านสุขภาพจิตหรือปัญหาการจ้างงานหรือไม่ครับส่วนทางโรงพยาบาลเองนั้นก็มีความกังวลเรื่องการรับผิดชอบเกี่ยวกับการเสียชีวิตของคนไข้ในระหว่างการรักษาด้วยโรงพยาบาลจึงไม่เต็มใจที่จะมีการดำเนินการใดๆกับคัลเลนหากโรงพยาบาลดำเนินการใดๆลงไปก็เหมือนกับการที่เป็นการยอมรับว่าโรงพยาบาลนั้นมีความผิดพลาดนั่นเองนะครับแต่ทางโรงพยาบาลเองก็ทำได้แค่เพียงให้เขียนจดหมายลาออกเท่านั้นโดยการยัดเยียดความผิดบางอย่างที่มันไม่เกี่ยวกับคนไข้ให้เท่านั้นนะฮะซึ่งในภาพยนตร์ The Good Nurse ก็ได้นำเสนอเรื่องราวประเด็นนี้ออกมาอย่างชัดเจนด้วยครับ อย่างไรก็ตามนะฮะสิ่งหนึ่งที่เรารับรู้ได้จาก The Good Nurse ก็คือบุคคลคนหนึ่งนะฮะที่ได้รับอะไรบางอย่างที่มันกระทบจิตใจมาอย่างรุนแรงซึ่งตัวของคัลเลนนั้นได้เล่าให้กับเอมี่ว่าในสมัยที่เขายังเด็กนั้นได้เห็นแม่เสียชีวิตอยู่ในโรงพยาบาลและเห็นแม่นั้นอยู่ในสภาพเปลือยกายครับซึ่งเวลานั้นเองนะฮะเขาก็ไม่รู้ว่านั่นมันคืออะไรมันทำไปเพื่ออะไรนะฮะนั่นก็อาจจะส่งผลต่อจิตใจของเขาและหล่อหลอมให้เขานั้นกลายเป็นฆาตกรต่อเนื่องก็เป็นได้นะครับผนวกกับการที่เขานั้นมีปัญหาด้วยอาการโรคซึมเศร้ามีปัญหาเรื่องการหย่าร้างกับภรรยามันจึงเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาที่ก่อการฆาตกรรมอย่างมากมายครับและนั่นก็คือสัญญาณที่ผู้คนที่เกี่ยวข้องควรศึกษาและหาทางป้องกันไม่ให้มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นกับใครอีกในอนาคตนะครับ The Good Nurse แม้จะเป็นภาพยนตร์ที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับฆาตกรต่อเนื่องที่เป็นบุรุษพยาบาลฆ่าชีวิตผู้คนไปราว สี่ร้อย คนแต่หนังเขาก็เล่าเรื่องราวออกมาในแนวของบรรยากาศมิตรภาพและความสัมพันธ์ระหว่างพยาบาลสองคนไม่ได้มีความตื่นเต้นหรือหวือหวามีความน่ากลัวสยองขวัญอะไรเลยนะครับและมันก็ออกมาในรูปแบบของแนวดราม่าซะด้วยซ้ำนะครับดังนั้นหากใครต้องการแนวสะใจโหดซาดิสอย่างที่เราเคยดูในหนังหรือซีรีส์ที่เล่าเรื่องราวของฆาตกรต่อเนื่องอย่าง Dahmer Monster The Jeffrey Dahmer Story แล้วแล้วก็ The Good Nurse นั้นก็ไม่น่าจะถูกจริตกับท่านผู้ชมครับแต่ถ้าหากใครชอบหนังที่เน้นอารมณ์ความรู้สึกและมีการใส่เรื่องราวสืบสวนสอบสวนแบบเล็กๆนะฮะและเน้นการแสดงอารมณ์ของตัวละครเป็นหลัก The Good Nurse ก็น่าจะเข้าทางอยู่ไม่น้อยเลยนะครับ ดังนั้นทางช่อง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบ The Good Nurse เอาไว้ที่ เจ็ด เต็ม สิบ คะแนนครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมก่อนจะจากกันไปขอให้ทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปกดติดตามช่องและก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการสร้างคลิปสปอยและคลิปรีวิวหนังครั้งต่อไปนะครับขอบคุณครับ